ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่ะเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันเนาะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอใน TikTok กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยเนาะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นคุณภาพดีเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราค่ะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอันแรกตรงนี้ค่ะ อ่ะ copy ลิงก์ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะคลิกด้านขวามือตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้ก็จะเพิ่มอ่ะ หนึ่งพัน เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ จะมีทั้งหมดอ่ะสามช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะ ช่องทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อ่า True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปนะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพค่ะ ก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะแล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจนะ แล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูซีรีส์หนังจีนเนาะ เมนูใหม่อยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ค่ะครบห้าร้อยบาทกันแล้วนะคะ ก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะฟรีๆไปเลยค่ะ มากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องกันเลยเนาะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะ ไปดูยอดวิวคลิปวิดีโอของเรากันนะ คลิปวิดีโอแรกตรงนี้นะคะ ยอดวิวอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก วิว เห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวซูมให้เนาะ อยู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่ สองร้อยสามสิบหก วิว เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตอันลีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ จากเดิมมีอยู่ สองร้อยสามสิบหก วิวเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด วิวกันแล้วค่ะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะ เมื่อกี้เรากดสั่งซื้อกันไปไม่ถึง สองถึงสาม นาทีกันเลยนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ แทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยค่ะ ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะหรือพูดเร็วไปนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ